สวัสดีค่ะ สมาธิดีอย่างไร เมื่อนั่งแล้วทำให้จิตใจสงบลง ไม่ฟุ้งซ่าน โดยปกติเป็นคนใจร้อน หงุดหงิดง่าย เป็นคนที่ทำอะไรเร็ว คิดเร็ว ทำเร็ว แต่บางครั้งก็พลาด เร็วไม่ได้ ทำให้โมโห ต้องคอยเตือนเตือนตัวเองให้สงบ ใจเย็นให้มากๆ ต้องมานั่งฝึกสมาธิ นั่งแล้วดีขึ้น ก็เลยนั่งประจำค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เป็นวันคุ้มครองโลก ขอเรียนเชิญทุกๆท่าน มานั่งสมาธิกันเยอะๆนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ